นั่งมองเลยคะ
มองอนาคต
ตอนนี้เราอยู่ที่
สโลสแควร์ครับ
ซื้อเสื้อบอล
มาซื้อเสื้อบอลจะบ้าเหรอ พอดีว่ามีในคอมเมนต์นะฮะมีคนถามมาว่าเราจะเลือกซื้อ Ukulele ยังไงราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งบอกตรงว่าผมเองก็ยังไม่มีความรู้มากนะก็เลยมาลองดูเผื่อจะซื้อไปบ้างนะครับวันนี้มาเลยมาที่ร้านเต่าแดงที่สวนหลวงสแควร์จริงๆก็ไม่เคยซื้ออุกด้วยแหละ ตัวที่เล่นอยู่ก็ยืมหลานมาอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้หลานทวงคืนแล้วเราก็ต้องซื้อเป็นของตัวเองตัวแรกในชีวิตเลยเนี่ย
แต่เราก็เคย ลองไปดูมาบ้างแล้วที่ Fortune เนาะไปลองเล่นมาแล้ว
ใช่ลองมาหลายร้านแล้วก็ยังไม่โดนร้านนี้น่าจะได้แหละเดี๋ยวลองดู นี่หลายทรงเลย
โอ้ย เฮ้ยอันนั้นน่ารัก
มันมียี่ห้ออะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะมีเอ็นย่าครับที่เป็นแบรนด์ดังของจีนแล้วก็กาก้าแบรนด์ดังของจีนแล้วก็มีเบตันรูทที่เป็นแบรนด์ของ เยอรมันครับ
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ดีเนาะลอง
อ๋อ ขอลองตัวนี้นะครับ
เฮ้ยโหดีว่ะ สีเข้ากับเม็ด
<laughs> อันนี้ชื่ออะไรฮะเอ็นยาโนวา
ใช่โนวายู
โนวายู
อันนี้ตัวไม้มันจะเป็น HPL Coa ครับ จะเป็น High Pressure Laminate เสียงจะกังวานแล้วก็นุ่มๆหน่อย
ที่ร้านนำเข้ากี่รุ่นนะคะกี่ยี่ห้อนะ
หลักๆจะมีอยู่ 3 ยี่ห้อครับ จะมี Enya มี Gaga แล้วก็มี Baton Rouge ครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาเล่นกันยี่ห้อไหนอะคะหรือว่าแล้วแต่
ก็แล้วแต่กลุ่มครับ ถ้าวัยรุ่นหน่อยก็จะชอบแบรนด์ Enya ครับ แบรนด์ Enya ก็จะมีหลายดีไซน์ให้เลือก
อ๋อ แล้วเสียงทั้งสามยี่ห้อก็คือจะต่างกันปะคะ
ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปเลยครับ
ใช่สิ
แล้วแต่ใครชอบโทนไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อยากให้มาลองครับ ต้องมาลองดูครับ
อืมใช่
อันนี้ก็มันจะ แอบใสๆแต่มันกังวาน
สีเขียวนี่แหละเนาะ หรือว่าจะเอาตัวน้ำตาล
โอ้ยยังจะมีช้อยอื่นงง
เอ้าก็เมื่อกี้เป็นคนบอกเองว่าอยากได้สีน้ำตาล
ผมรู้แล้วเอ๊ะวิธีเลือกเล่น Ukulele นะสิ่งหนึ่งก็คือเสียงเอาที่เราชอบเพราะว่าแต่ละ character แต่ละตัวมันต่างกันไปเอาที่เรารู้สึกแบบเราชอบสองก็คือ touching จับแล้วรู้สึกแบบสบายมือช่องไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป เฟดเล่นง่ายจับกดง่าย เนี่ยประมาณนี้นะฮะ หลักเบื้องต้นที่เหลือคือความรู้สึก ราคาใช่ราคามันมีถ้าเกิดเริ่มต้นก็อยู่ที่ 2-3 พันเนี่ยกำลังดี เนี่ยรุ่นนี้ 3,000 กว่าบาท 3,700 ใช่ต้องลองเล่นดูแต่ผมว่าอันเนี้ยทัชชิ่งดีเสียงดีราคาน่าครบ
ทำไมเอาตัวนี้
ก็ตอนนี้มันมีไฟฟ้าไง
เจ้าไฟฟ้าไปทำอะไร
ก็เอาไปสามารถเอาไป นั่นสิเอาไปทำอะไรไม่เอาตัวนี้ดีกว่า
สีดำสนใจเป็นภาคไฟฟ้าหรือธรรมดาครับอยากลองดู
เอาไม่ครับเอาตัวนี้
อ้าวเขาก็อุตส่าห์ไปหยิบมาให้
ไม่เป็นไรครับ
สรุปวันนี้เราได้อะไรไปบ้าง ได้ของแถมอันนี้
ได้ของแถมเยอะเลย
ไอ้ มีกระเป๋า เป็นไงคะวันนี้จบไหม
จบแล้วครับ ได้ของขวัญวันเกิดด้วยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องดูกันว่า มีอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ